ตอนนี้เดินทางมาฮอดแล้วครับพี่น้องครับ ข้างปั๊มคาเทคฉลองกรุง39เห็น เวทีแล้วครับมาครับสุปตาครับผม
ครับ
นอนหัวจะตื่นครับ สุปตานาหัน เปิดประตูลงยางไปนี่คนสิรู้จักเฮาบ่เอา เอ้ยสิขอสิมีคนขอถ่ายรูปบ่เอานั่นนั่งอยู่หั่น
บ่เหลือ บ่เหลือ
บรรยากาศ ปลอดโปร่งครับมื้อนี้ <coughs> ท้องฟ้าแจ่มใสอยู่หน้าตลาดพอดีทั้งหน้าเป็นตลาด
รุ่นเส้นแตกนี่
เมื่อคืนฝนตกตี 3ทั้งลมทั้งฝนโอ้ย ภาวนา นี่ตกเด้อมื้อนี้วะ โอ้นี่เด้หม้องร้านกินข้าวแม่ไอ้ <coughs> นี่แม่ตำหุ่งไหม เอานัดสุรศักดิ์กับมาตน เสด็จแบน งานนี้ต้องใช้เครื่องสูบน้ำครับ สั้นน้ำที่ท่วมทางนี้ครับ ท่วมเราได้ครับนี่แต่ว่าใส่เครื่องสูบน้ำสูบออก ทีมงานเวทีกำลังติดตั้งนะครับ ลูกน้องเสี่ยนนท์ เสร็จแล้วล่ะครับพี่น้องมื้อนี้ทันเวลา บรรยากาศท้องฟ้าก็แจ่มใสดีครับโอ้ย คักเนี่ย ว่าแจ้งจางปาง ทีมงานขายเครื่องดื่ม ฮะ แอดมินปุบปับ
แล้วค่ะ
เด่นบ่
แม่มาได้เห็นหน้าอยู่เห็นเสือก่อน แล้ววันนี้เบิ้งเกือบค่ะปะเนี่ย โอ้ยเสือแดงเกือบเหลือง คือเขาหันละ คนผู้ดีผู้ไข่เนาะค่ะพี่น้อง
ยังขึ้นไหลละไหลอันนั้นแท้
อันหนึงคลิปเด้อค่ะอันหนึงไร
เตี้ย โอ้
เปล่าของกุ้มค่ะพี่น้องบัตรราคา 99 บาททักตอนนี้ได้เขาตอนนี้แหละค่ะเพราะว่าปุ๊บปั๊บกำลังส่งลิงก์ให้พี่น้องอยู่
เก้า
นะคะ ซื้อตอนนี้ได้เขาตอนนี้เลยทันทีผู้ใดบ่เชื่อลองซื้อเขามาค่ะแล้วพี่น้องสิว่าป้าดปุ๊บปั๊บคือส่งลิงก์เร็วแท้ขนาดไลฟ์สดอยู่ยังส่งลิงก์เร็วแท้
แม่นบ่อย่าตัวเพิ่นเด้อบ่ขึ้นคือว่าสายอยู่
ห่วยย่างไป3 กิโลพุ่นล่ะค่ะจังเร็ว
แหม
ใช่ไหมคะ
โอ้ยดูรองเท้าแอดมินบุญเลิศ
สุดยอดเลยค่ะ
ดู
อันนี้รองเท้าคู่เก่ง
Limited นะครับ
อันนี้รองเท้าคู่เก่งของเขา
ปกติแล้วจะเห็นแต่สีขาวใช่ไหมครับ อันนี้สีแดง
ไม่สีแดงหนูก็มี
ไม่เห็นใครใส่บ้างไหมครับเนี่ยครับ
สีแดงหนูก็มี
ดูเสื้อผู้จัดการก่อนครับ
ดูเสื้อกับรองเท้าดิ
เออนะผู้จัดการนะที่เปลี่ยนเสื้อเนาะเอ้ยหมายที่เป็นเพื่อนเกือบเนาะ
นี่ฮะ
เกือบแดงเกือบแดงสิเนาะ
แล้วเปลี่ยนเกิบกันไหมครับ
เอาหนูก็มีอยู่บ้านแต่ว่าหนูสั่งจากเกาหลี
นี่ต้องสั่งจากเกาหลีนะครับนี่
ใช่อยู่ไทยมันไม่มีมันมีแค่ไม่กี่คู่ พี่น้องโอ้ยปุบปับส่งลิงก์จนหมดเรียบร้อยแล้วค่ะผู้ใดบ่เชื่อทักเข้ามาค่ะ
สิพาไปถามข่าวผู้จัดงานโปรโมเตอร์ใหญ่ บอดใหญ่ทีมงานฝ่ายช่วยผ้ามวล พี่นิกกี้ กินข้าวน้ำกัน มาแล้วทีมงานขอบตาดำ
เอาผมมามันยังอยู่นี่
ไปกินข้าวน้ำกันนี่สิไปสั่งกับเขาว
นี่เขาใส่
นี่เด้ไปนั่งกินอยู่นี่ น้ำกันนี่
โอ้ร้านเนี่ย
พี่นิกกี้มาแล้วครับทีมงานขอบตาดำ
สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ ทีมเดียวอาเป็นคลิปบ่
โอ้บ่ผาดใจว่า
บ่ผ่าน
จังมือเลย
ล่องมาแถวนี้เบิ่งได้กินบ่ได้เลยสาวน้อยเพิ่นแพง
ฝนตกบักคักวะเมื่อคืนแม่ตี 3 แม่ป๊าด
โอ้ย รถเก๋งผมลอยน้ำได้จอดอ่ะ
เตี้ย
เออ
เอารถขี่มาเมื่อคืนนี่จะว่าขึ้นทางด่วนมาลมพัดบึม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 
บ่เห็นแม่น บ่ไม่ทีแรกผมว่าเอ้าบอส ฝนอยู่ไสตกว่าซั่นผมขี่นำก้นมาน่ะแหม
เออ
ตาซาลงต้นไม้เกาะกลางถนนน่ะล้มอื้อฮือ
แม่น อยู่พระรามหาทางอันลมแห้งพนะสวนุชว่า
แม่นครับ
อยู่บ้านลมโคตรแรงเลยพนะ
แต่มันดีหม้องว่านี่แหละมันก็คือจั่งเห็นนี่
ดีแล้วมันตกเมื่อคืนนี่
แม่น บ้านเราก็ตก
เนี่ยจบแล้วนี่
ครับ
โอ้เชียงบินพุ่น
บ้านเราก็ตกแม่ผมก็โทรมาอยู่เมื่อคืนนี่น่าจะปลายฝนแล้วน่าจะหมดแล้ว
ปาดบรรยากาศโคตรสุดยอดเลยครับโอ้ ฟ้าท้องฟ้าแจ่มใส ไปถามข้าวพี่น้องอย่าข้าวกันเนี่ย สวัสดี ครับ เมื่อคืนคือบ่เห็นหน้า
เขาแล้วก็จะให้ไปดูไลฟ์ทอ
พักผ่อนพักผ่อน
เจ้ พักผ่อน มื้อนี้
มีแต่วัยรุ่นที่มาน่ะ
เอา 6,000จาก 6
มือนี่มือจังเลยมา
เออเดี๋ยว
แมน
แม่นต้องมาเมืองสิละ
มันต้องล่นมือนี่เลยมาให้เขา
เออ บ่มึกดีแล้วมันตกเมื่อคืนตี 3บักลมบักแห้งเลยออกจากกัน
อยู่ลำลูกกาตกลำลูกกาตกชั่วโมงกว่าน้ำท่วม
ออกจากหมอชิดมา แม่น แม่นบ่
โอ้ดีนะมันตกเมื่อคืนตอนห้องเลิกงานแล้ว
จบแล้วนี่แหละคือหน้า
บ่ที่นนมาเองบ่กล้าตกดอก
ไม่หรอกมันปลายฝนต้นหนาวเนาะ
นี่แหละคือหน้าฝนหน้าฝน
เพราะฝนตกแล้วลมหนาวมาด้วยป่ะเนี่ย
ให้น้องมันปังจากมือแน่น้องข่อย
หนูหนูหนูไอ้หนู มันหวาน ครับมันหวานคือ
เมื่อกี้บอกว่าไง
ทีมงาน
เอาน้ำหวาน
เป็นหยังไปห้วยไห้ห้วยไห้ยังอยู่หั่นนี่ โอ้ย ไปหารับหานอนแม่ อันใช่วิไลศิลป์ อย่าว่ากันเด้อวงนี้เป็นบาทไทยคลิปเบิดทุกคนล่ะ กี่มาดามมาแล้ว เออ มาดามมาแล้วเป็นไงเมื่อยบ่หนาขึ้นเหลียงแท้
ไปนอนแต่เมื่อคืนนี่คิดน้ำ
เออต่อละ
ไปนอนแต่เมื่อคืนนี่คิดน้ำสนาม
ก็จังว่า ยันแม่มจืนบ่เนาะวะใครโยนเป็นทีจังซี่เนาะ
สั่งด่วนแต่เมื่อคืนนะคะ สั่งคูโบต้ามาเลย
เอามาทางหากันบ่
อืม คือมันไหลมันแต่ผุดนี่เป็นหนามไหล
มันไหลลวง
บัดนี้ขั้นบดูดออกมันก็
ห้องระบายน้ำ
มันก็เข้ามาหนีนี่
ประตูนี่คือฟังคุณคือเหี่ยวได้สะดวกเลยมันเถอะ
วิ่งไม้ได้เลยจ้า
ผู้จัดการ ฟังงานสำหรับเลยได้ไหน
บ่เขา
แลนได้
บ่หมุนไปตัว
แต่ว่าบางหันเดี๋ยวเสเขาเจ้ากัน
มันเป็นอันนี้
โอ้
ออก
เป็นอัน
น้ำ
ไปพุ่นอยู่
ไหลอยู่
เป็นมันเป็นสระไหม
ล้างบนเป็นอย่างล้างเป็นน้ำ
เอาสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เด้อ
ถ้าก็สลอเสด็จไปเรื่องผู้ใดกัน
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับอันนี้บรรยากาศอยู่ฉลองกรุง39ทางปั๊มคาเทค
โอ้ยเหี่ยว
มื้อนี้ท้องฟ้าแจ่มใสครับสำหรับผู้ใดบ่ทัน ได้ซื้อบัตรเข้ากลุ่มก็ฝาก ติดตามผลงานครับผม เพจ ถักไปทางเพจที่เดิมครับ ขอบคุณครับ